เมนูฮิตตอนนี้นะฮะมี ประชาช็อกใช่ไหมฮะที่เป็นเมนูฮิตที่คนอยากจะลองกันมากใช่ไหมครับข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำแดงไม่บอกเป็นสตรอเบอรี่นะฮะ
ครับ
ผสมกับนมอยากให้ผสมให้เป็นสีชมพูจะได้เป็นแดงปลอมๆข้างบนเนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตขมๆหน่อยนะฮะพอคนที่ซื้อไปดื่มทั้งรู้สึกหวานๆชื่นใจแต่ว่าพอไปเจอช็อกโกแลตก็จะรู้สึกขมขมขื่นนะฮะ
มีคืนด้วย <laughs> นี่เป็นเมนูการเมืองหรือเปล่าล่าสุดไม่ต้องช็อกแล้วนะไม่ต้องช็อกแล้วนะเพราะว่าคุณไผ่ลิก
ครับ ครับ
เป็นผู้กว้างขวาง ในพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งก็เรียกว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาดำรงตำแหน่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
มีอิทธิพลต่อทางความคิดและการปฏิบัติของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมมากๆได้ออกมาประกาศว่าพรรคพลังประชารัฐจะไปโหวตให้นายกจากพรรคเพื่อไทยฮะโดยไม่มีเงื่อนไขครับ
ใช่ครับ โอ้โห โอ้โห
นักข่าวไม่เชื่อหู ว่าลุงป้อมไปด้วยเหรอแล้วลุงป้อมเอาด้วยเหรอ
อืม ครับ
แล้วลุงป้อมโอเคเหรอ บางคำตอบที่ดูเหมือนจะตอบตรงที่สุดมีอยู่คำตอบสองคำตอบ เช่นพลเอกประวิตรจะโหวต ให้ด้วยใช่ไหม คุณไผ่ก็ตอบว่าเรามาทุกคนอย่างเงี้ยคือถ้าสมัยก่อนนี่ ก่อนหน้าที่จะมีละครการเมืองนี่คนไทยก็จะเชื่อใช่ไหม ว่าอันนี้
ครับ
น่าจะใช่ แต่ถ้าไม่ตอบตรงๆแบบนี้นี่ตอนนี้คนไทยนี่ต้องเงี่ยหูฟังอย่างแรงเลยใช่ไหม
อืม <laughs>
<laughs>
มาทุกคนคุณพัชระพูดถึงคุณไผ่ลิกใช่ไหมว่าออกมายืนยันว่า 40 เสียงของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะโหวตให้เพื่อไทยอย่างไม่มีเงื่อนไข
คำว่าไม่มีเงื่อนไขนี่ผมเติมให้เองนะเพราะว่า
อ๋อ
นักข่าวถามว่า โหวตแล้วเนี่ยมั่นใจหรือเปล่าว่าจะได้ร่วมกับรัฐบาล
ครับ
คุณไผ่ก็ตอบว่ามันไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
<laughs>
เราคิดว่าต้องทำให้ตรงนี้ผ่านไปก่อน
อืม
พูดเหมือนกับพี่อ้วนภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดเมื่อวันก่อนจำได้ไหมว่าต้องมาโหวตให้นายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปก่อนมาตั้งรัฐบาลค่อยมาว่ากันที่บอกว่า
อืม ครับ แสดงความเป็นนักเลง อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยไปทำอะไร เราก็พร้อมทำอย่างเต็มที่แล้วนักข่าวถามว่ามีเงื่อนไขอะไรป่ะคุณไผ่บอกว่าไม่ได้มีการตกลงร่วมรัฐบาลกัน เราสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน
ครับ
แล้วถ้าพรรคพลังประชารัฐโหวตให้แต่ต้องไปเป็นฝ่ายค้านก็รับได้ใช่ไหมคุณไผ่ก็ตอบว่าอย่างไรก็ได้ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนี่ไงผมก็เลยบอกว่านี่เท่ากับพรรคพลังประชารัฐกำลังเปิดตัวแล้วก็เทใจโหวตให้โดยไม่มีเงื่อนไขครับคุณจิระ
อืม